สวัสดีครับ นี่ช่องแอดมินนี่คือช่องฟุตบอลนะครับ แต่ว่าวันนี้ มีโอกาสได้มาขึ้นมาผามออีแดงนะครับ ก็เลย มาเที่ยวหน่อยกดชัตเตอร์ฝาก FC นิดนึง คือตรงนี้เนี่ยเป็นที่จำลองนะครับสร้างจำลองไว้ตรงผามออีแดงนะครับ เป็นปราสาท เขาพระวิหารนะครับ ตรงนี้เนี่ยโอ้โห น่าดูชมเนี่ยตั้งแต่ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้น เขานางเลียงหรือเขาเรียกว่าอะไรแอดมินไม่แน่ใจนะครับเนี่ยเป็นสะพานทางขึ้นฝั่งไทยนะครับ ที่จะขึ้นไปตรงนู้นนะครับ ปราสาทเขาพระวิหารโคปุระที่1ที่2ที่3จนถึงที่5เป้ยตาดีนะครับ สร้างเป็นที่จำลองไว้นะครับ มาชมนะครับนี่มาชมนะครับ ก็ขออนุญาตแอดมินนะครับเนี่ยพักการรายงานฟุตบอลเอาคลิปนี้ลงคลิป Shorts สักหน่อยหนึ่ง เนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาชมเนี่ย มาชมนะครับ มาชมอากาศดีมากเลยครับในวันนี้วันที่ 28 ธันวาคม 2504 2567 นะครับ หรือ 2024 นะครับ เนี่ยครับไล่ตั้งแต่โคปุระที่1นะครับ นี่คือโคปุระที่1นะครับจำลองนะครับ ตรงนี้จำลอง นี่คือ สถาปัตยกรรม นะครับผมโอ้จำเลยครับ จริงแอดมินก็ไม่เคยขึ้นไปหรอกครับ ของจริงอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่คือของจำลองนะครับจำลองไว้ ถ้าดูชมก็เสียดายแล้วไม่ได้อยู่ฝั่งไทย ถ้าอยู่ฝั่งไทยเนี่ย จะพัฒนา แหล่งท่องเที่ยวได้ดีมากๆเลย นี่โคปุระที่2นะครับ โคปุระที่2ก็จะเดินโอ้โหเดินไปไกลเลยนะเนี่ย โอ้ นี่น่าเขาสร้างเป็นพันๆปีนะครับ นี่ขึ้นมาเป็นโคปุระที่3โอ้ยสุดยอดครับ เนี่ยครับ จนถึง โคปุระสุดท้ายจนถึงเป้ยตาดีนะครับ เนี่ยทางแหล่งท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเขาสร้างไว้นะครับ ก็ห้ามเข้านะครับ ห้ามเข้า ห้ามเข้า ห้ามเข้าไป อยากเข้าไป <laughs> เห็นป้ายก็ถอยจากเลย เนี่ย ตรงนี้คือเป้ยตาดีนะครับนี่มาถึงเนี่ย เป้ยตาดี นี่ เป้ยตาดี โอ้มีโอกาสก็แวะเข้ามาเที่ยวนะครับ แวะมาเที่ยว เนี่ย ไม่ได้ขึ้นของจริงก็เอามาดูของจำลองก็ได้ครับ นี่ที่ทาง กรมศิลปากรหรือว่าทหารเขาสร้างไว้นะครับ ก็ยังไม่ได้อนุรักษ์เท่าไหร่ แต่ก็ พอให้มองให้เห็นภาพนะครับ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยววันที่ 30 ไปเชียร์ฟุตบอลด้วยกันนะครับ ราชมังคลานะครับ ไปล้างแค้นฟิลิปปินส์สักหน่อยหนึ่ง <laughs> เนี่ยครับ ให้ดูนะครับ แบบจำลองเขาพระวิหาร ปราสาทข้างล่างในปราสาทโดนตัวนั้น เดี๋ยวจะแวะเข้าไป ขอโชคขอลาภนะครับ เพราะว่าตะกี้พักพวกโทรมาว่าอย่าลืมลงไปนะพี่เมื่อกี้ <laughs> อ่ะโอเคครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม